สามวิธี การติดต่อกับพระเจ้าโดยตรงโดยไม่ต้องผ่านสื่อกลางใดๆหนึ่งในความสวยงามของศาสนาอิสลามคือการที่เรามีพระเจ้าองค์เดียวการที่เรา เข้าถึงพระเจ้าที่เป็นเจ้าของชั้นฟ้าและแผ่นดินด้วยการสื่อสารโดยตรงกับพระเจ้าแล้วก็ไม่ต้องมีสื่อกลางใดๆมันจะเป็นวัตถุผู้คนสิ่งที่ถูกกราบไหว้สิ่งที่ถูกบูชาหรือมนุษย์ที่ตายไปแล้วเหมือนศาสนาอื่นๆแต่ศาสนาอิสลามคือศาสนาที่ direct โดยตรงกับพระเจ้าเลยดังนั้นนี่คือสามวิธีนะครับที่จะทำให้เราเข้าถึงอัลลอฮ์แล้วก็ดูอาต่ออัลลอฮ์โดยตรงเลยอันดับแรกเลยก็คือการอ่านอัลกุรอานทุกท่านครับอัลกุรอานคือจดหมายรักฉบับพระเจ้า ที่จะทำให้เราเข้าใจว่าพระองค์ต้องการสื่อ อะไรบ้างให้กับมนุษย์ เราอยากรู้ว่าพระองค์รักมนุษย์แค่ไหนเราอยากรู้ว่าพระองค์ต้องการชี้แนะชี้ทางอย่างไรที่จะนำไป สู่สวรรค์ เราอยากรู้ว่าพระองค์ได้พูดเรื่องราวของอดีตปัจจุบันและอนาคตเราอยากรู้ว่าพระองค์ได้พูด วิถีชีวิตที่มันถูกต้องอย่างไรเราอยากรู้ว่า ชีวิตของมนุษย์เนี่ยเริ่มต้นตรงไหนไปที่ไหนบ้างและสิ้นสุดที่ตรงไหนในคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮ์ได้เฉลยไว้หมดเลยครับ นี่คือความสวยงามที่จะทำให้เราได้เข้าถึงพระองค์แบบไม่ต้องพึ่งพาสิ่งสื่อกลางใดๆเลย อันที่สองนั่นก็คือการละหมาดครับการละหมาดคือการเข้าเฝ้าพระองค์ การละหมาดคือการ เอาสิ่งที่อยู่ในอกเราสิ่งที่อยู่ในหัวเราระบายให้พระองค์ฟัง พระองค์อัสซะมีอันอาลีมอัลบาซีรพระองค์ผู้ทรงได้ยินผู้ทรงมองเห็นผู้ทรงรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่เรา ต้องการที่อยากจะระบายอะไรให้กับพระองค์ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เรามีความทุกข์ระทมเมื่อไหร่ที่เราหาที่พึ่งไม่ได้แล้ววัน เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกอ่อนแอ จงละหมาดครับ การละหมาดมันคือการที่เรา พักสละทุกสิ่งที่เป็นดุนยาออกจากไปแล้วเราก็โฟกัสชีวิตของตัวเองเข้าสู่อัลลอฮ์โดยตรงครับ ดังนั้นใครที่กำลังเจอกับปัญหาอะไรก็แล้วแต่จงละหมาดครับเพราะการละหมาดมันคือทางออกของชีวิตและมันคือยาวิเศษที่ดีที่สุดในโลกเลยนะครับและอันสุดท้ายสำคัญที่สุดมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ทุกท่านครับ เวลาเราอยากได้อะไรในสิ่งที่เราต้องการ เวลาเราต้องการสิ่งใด ที่เป็นเป้าหมายของเรา มันคือสิ่งที่เราต้องการเราอยากจะแก้ปัญหาชีวิตตัวเอง ดูอาต่ออัลลอฮ์โดยตรงครับการขอดูอาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆมันเป็นอะไรที่จะทำให้เราเข้าถึงพระองค์โดยตรงเลย ไม่เหมือนกับศาสนาอื่นที่เวลาพวกเขาจะขออวยพรพวกเขาต้องไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาจะต้องไปหาวัตถุ ที่ถูกบูชา พวกเขาจะต้องไปหาคนที่ มีหน้ามีตาหรือหลวงหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้ที่ตายจากไปแล้วซึ่งสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ให้คุณประโยชน์อะไรเลยแต่เราครับยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮ์โดยตรงเลยโอ้อัลลอฮ์ฉันต้องการสิ่งนี้โอ้อัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ด้วยสิ่งนี้โอ้อัลลอฮ์ฉันต้องการสิ่งนี้ยาอัลลอฮ์โปรดช่วยเหลือฉันด้วยยาอัลลอฮ์หนึ่งสองสามเราขอดุอาให้เต็มที่เลยนี่คือความสวยงามของอิสลามในการที่ทำให้เราเข้าถึงพระองค์ได้อย่างง่ายดายเพราะพระองค์ทรงรักเราและศาสนาอิสลามคือศาสนาที่สวยงามที่สุดเลยครับ ถ้าเกิดคุณสนใจเนื้อหาดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อกับใครหลายๆคนให้พวกเขาได้ตื่นตัวให้พวกเขาได้ตื่นรู้และมาดูคลิปนี้ทำให้ชีวิตพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหรือถ้าเกิดว่าคุณสนใจที่อยากจะขอคำปรึกษาดีๆจากผมคุณสามารถกดลิงก์ ได้ในโพสต์นี้เดี๋ยวทีมงานของผมจะติดต่อกลับไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ